ท่านผู้ชมคะสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเรานะคะก็รับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนจะทุกข์ใหญ่ทุกข์เล็กก็ตามแต่ขอให้บอกกล่าวกันมานะคะเราจะพยายามคลี่คลายทุกข์ร้อนเหล่านั้นให้ได้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะมีในส่วนของความทุกข์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายของท่านผู้ชมเรานี่แหละค่ะเขาแจ้งมานะคะบอกว่ามีญาตินะที่ต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของรถเข็นนะคะเรามีพี่จีระพงษ์ ยัดดีนะคะซึ่งเป็นญาติของผู้ที่ต้องการรถเข็นมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะสวัสดีค่ะพี่จีระพงษ์คะสวัสดีค่ะนะคะที่บอกว่าอยากจะขอรถเข็นไปให้ญาติเนี่ยนะคะน้องเขาเป็นใครแล้วเขาก็ต้องการรถเข็นเพราะอะไรคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาเป็น เหมือนเป็น ผมเป็นพี่เขยครับ
จ้ะ
อ่า เขาเป็นน้องของแฟน อ่าเขาเป็นเส้นเลือดในสมองแตกแต่อายุ
อืม
ส ประมาณ สิบสี่ ครับ ขึ้น ม. สอง
อ๋อแล้วทุกวันนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ตอนนี้ ยี่สิบ น่าจะ ยี่สิบ กว่าแล้ว ผมจำไม่ได้
อ๋อก็ผ่านมาเป็นสิบปีแล้วใช่ไหมคะแล้วอาการน้องเขาทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผ่านมา สิบปีแล้ว เขา เขยิบแค่แขนขวาได้ครับ แต่ว่าเขาพูดคุยได้ แต่จะช้าหน่อย
อืมค่ะ
เพราะว่าไปทำกายภาพหลายที่แล้ว แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ คือน้องอาจจะตอนเด็กอยู่แล้วเขาไม่ ไม่ค่อยสู้ครับ เขาก็เลยไม่ อืม
การฟื้นตัวเลยน้อยอืมแล้วทุกวันนี้มีมีรถเข็นวีลแชร์ใช้อยู่ไหมคะ
การอาใช่ใช่ครับ ไม่มีแล้วครับ มันมีอยู่แต่ว่ามันพังไปแล้วครับ
อ๋อ
ก็เลย
เขาก็เลยไม่
ทำเรื่องมาเขา เขาก็เลยไม่อยากจะไปไหน
หมายความว่าก็นอนอยู่บนเตียงตลอด
ครับนอนอยู่บนเตียงบนบ้าน เวลาเข้าห้องน้ำก็ยกเข้าห้องน้ำ
อืมอย่างนี้โอกาสที่จะออกมารับลมเจอผู้คนไปไหนมาไหนนี่
อืม ไม่ ไม่ ไม่มีครับ เพราะว่าไม่มีรถเข็น
ไม่มีรถเข็นอืมค่ะแล้วถ้าเกิดได้รถเข็นตรงนี้ไปอะนะคะจากรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เนี่ยจะช่วยยังไงได้บ้างช่วยเขายังไงได้บ้างคะ
ครับ เขาก็จะได้ออกไปข้างนอกครับ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ออกจากห้องบ้าง
อืม มีมีคนดูแลใช่ไหมคะมีคนช่วยช่วยเข็น
มีมีคนมีเป มีพี่ชายครับ แล้วก็มีแม่ที่คอยดูแล
อ๋อ ค่ะแต่เห็นบอกว่าครอบครัวนี้ก็ก็ลำบากอยู่ทุกคนต้องทำมาหากินกันหมดเลยใช่ไหม
ครับผมต้องทำมากินครับ ไม่ ไม่ค่อยมี
ไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากใช่ไหมอืมค่ะก่อนหน้านี้เคยติดต่อขอรถเข็นจากที่ไหนไปบ้างไหมคะ
ครับใช่ ใช่ครับ ไม่เคยติดต่อครับ ก็ติดต่อที่ศูนย์ สี่สิบสี่ ที่หนองจอกนี่แหละครับอนามัยเนี่ยครับ
อ๋อ
เขาก็เลยทำเรื่องมาที่นี่ให้ครับ
แต่ อ๋อส่งต่อมาหาเราโอ้ด้วยความยินดีนะศูนย์อนามัยได้เลยค่ะคือต้องบอกเลยว่าสำหรับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะเราก็พยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆปัญหาที่ประชาชนเจออย่างที่
ครับผม ครับ
ทางพี่จีระพงษ์เห็นเมื่อสักครู่นี้นะเกษตรกรมีปัญหาเรื่องดินอ่ะ
ครับ ครับ
ก็หาคนที่รู้เรื่องดินมามาคุยกันใครถูกหลอกลวงก็เอาเอาตำรวจมาช่วยใครถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศแล้วไม่ได้ไปจริงเราก็เชิญกรมการจัดหางานมาช่วยนะแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นพี่น้องกลุ่มเปราะบางที่ต้องการเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เนาะรถเข็นไม้เท้า
ครับ ครับ อืม
หรือว่าสี่ขาถังออกซิเจนเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยค่ะว่าก็มีคนไทยใจดีนี่แหละมีผู้ใหญ่ใจดีในสังคมของเรานะฮะอากูเมานะฮะคุณกิตธนวัฒน์จาวโกนันเขาก็เป็นแฟนรายการเรานะฮะเป็นเครือข่ายเราเป็นญาติเราก็ว่าได้นะฮะก็แจ้งความประสงค์เอาไว้อะค่ะว่าถ้าเกิดมีคนที่เขาลำบากเดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้มีฐานะดีอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อครับ ครับ
คือยากที่จะซื้อจะจัดหามาเนี่ย ให้บอกมาเลย
ครับ
นะเดี๋ยวอากูเมาเนี่ย จะซื้อมาบริจาคให้
อืม
นะคะอย่างรถเข็นคันนี้ที่จะให้น้องภรรยาของพี่จิรพงษ์เนี่ย
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทางอากูเมานะฮะที่ที่มอบมาให้
ครับผม
นะคะแล้วก็เดี๋ยวในส่วนนี้เขารู้ไหมว่าพี่จิรพงษ์จะมารับรถเข็นไปให้เขาวันนี้
รู้ครับรู้อยู่ครับ
รู้อยู่
แต่ว่าเออรู้ว่ามารับแต่ว่าไม่รู้ว่ามาวันนี้เหมือนกันครับเพราะเขาเพิ่งแจ้งไปเมื่อวาน
<laughs> โอ้ดีจังเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ได้ไหม
ครับ ได้ครับผมอา
นะนะฮะปุ๊กว่าถ้าเกิดน้องเขาได้มีโอกาสออกมาข้างนอกเขาน่าจะสุขภาพจิต ดีขึ้นไหมนะ
ดีขึ้นครับเพราะว่า ได้ออกมารับดงรับแดดบ้างครับ ตอนนี้เขาอยู่แต่ในห้องเขาไม่ไม่ออกมา
อืม นะ
ครับ
พี่น้องเองก็น่าจะ สดชื่นใจด้วยนะถ้าเกิดเราเห็นว่าสมาชิกในครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้น
ครับ
เราก็พลอยสบายใจไปด้วยแต่ถ้าเกิดเขามีความทุกข์นะพวกว่าคนเป็นพี่น้องกันก็พลอย
ครับ
พลอยทุกข์ใจไปด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยพี่จิรพงศ์อยากจะฝากบอกนะกับผู้ใหญ่ใจดีอย่างอากุเมาเนี่ยต้องบอกเลยนะท่านผู้ชมอากุเมาไม่ได้รู้จักกับพี่จิรพงศ์มาก่อน
ครับ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ ญาติอะไรกันเลย
ครับ
นะแต่ว่าก็ยินดีที่จะช่วยนะฮะพี่จิรพงศ์อยากจะฝากบอกว่ายังไงบ้างคะ
ก็ขอบพระคุณครับที่ อ่ามอบโอกาส มอบรถเข็นกับคนที่ เอ่อไม่สามารถ ที่จะซื้อได้เงี้ยครับก็ก็ขอขอบคุณ และขอให้ผลบุญที่ท่านทำ ก็ให้เจริญเจริญขึ้นไปครับมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม
ค่ะแบ่งปันกันเนาะใครมีมากก็ช่วยคนอื่นๆนะคะแล้วก็วันนี้นะต้องขอแสดงความยินดีกับคุณจิรพงษ์ด้วยเนาะเราสามารถช่วยแบ่งเบาความทุกข์ร้อนของญาติพี่น้องเราได้นะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะจะทุกข์ใหญ่ทุกข์น้อยนะคะเราก็พร้อมที่จะบรรเทาทุกข์ค่ะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์จะทาง Facebook ก็ได้จะทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นในรายการหรือจะเดินทางมาที่ททบห้านะคะใกล้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ด้วยความยินดีค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนนะพบกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายสี่โมงครึ่งทางช่องห้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ